เจ้าของเจ้าบึง เจ้ามหาสมุทร เจ้ากรุงบาดาล อดีตเจ้าอาวาสวัดกลาง และศิษยานุศิษย์วัดทายกทายิกา ที่ร่วมก่อร่างสร้างวัดแห่งนี้มา และดวงจิตดวงวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิด ทับถมกันในสถานที่นี้ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตาของท่านทั้งหลาย ก็ให้มาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้ ทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ ครุฑ คนธรรพ์ นาคา พญานาค ทุกทุกตระกูล เทพยดา ปู่ฤาษีทั้ง 108 ตน ขอให้มา ณ สถานที่แห่งนี้ อดีตบูรพาจารย์ เจ้าอาวาส พระอริยสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วเมืองนครพนมแห่งนี้ จงมาสถานที่นี้ ขอให้ท่านทั้งหลายทำจิตใจรวมลงเป็นสมาธิแล้ว ตั้งจิตน้อมใจมองหน้าพระพุทธรูป เพื่อให้เป็นพุทธานุสติ เมื่อจดจำพระพุทธรูปทั้งแปดองค์แล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายกล่าวคำบูชาพระ ว่าไปพร้อมๆ กันนะครับ